มาลิซา เรียกแม่ไก่แล้วลูกแม่ไก่คะ เรียกแม่ไก่แล้วแม่ไก่คะ มาลิซา เรียกแม่ไก่แล้วลูกแม่ไก่ แม่ไก่คะ เร็วแม่ไก่คะ อือฮะใช่แม่ไก่ไหมเรียกแม่ไก่เร็วแม่ไก่คะ แม่ไก่คะเร็วแม่ไก่ แม่ไก่คะเร็ว เร็วเร็วแม่ไก่คะเร็ว เรียกแม่ไก่คะเร็วแม่ไก่ แม่ไก่คะ เรียกแม่ไก่แล้วลูกแม่ไก่เลย อือฮะอือฮะว่าไงนะ เรียกแม่ไก่หรือเปล่าเนี่ย อือฮะเรียกแม่ไก่แล้ว แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก แม่ไก่แล้วไงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว แม่ไก่คะ เรียกแม่ไก่แล้วแม่ไก่คะ อุ้ยเก่งมากเลยลูกแม่ไก่เรียกแม่ไก่แล้วแม่ไก่ แม่ไก่เร็ว เร็วนะแม่ไก่คะ แม่ไก่คะ แม่ไก่คะ